Expecto Patronum คงรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่านี่คือคาถาผู้พิทักษ์นะที่แฮร์รี่เนี่ยเสกใส่ผู้คุมวิญญาณใช่ไหมแล้วจะฟินแค่ไหนอ่ะถ้าเราได้ใช้คาถานี้ด้วยตนเองอ่ะด้วยการมาของ Hogwarts Legacy นะครับสุดยอดเกมที่แฟนๆ Harry Potter แบบหลายคนรอคอยมากๆ สุดท้ายตรงนี้ก็วางจำหน่ายเรียบร้อยนะครับตัวเกมก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากเหล่ามักเกิลทั่วโลกเลยเนาะแต่ทราบไหมครับว่ากว่าจะมาเป็น Hogwarts Legacy ได้อย่างทุกวันนี้ต้องผ่านอะไรมาบ้าง เดี๋ยววันนี้ TGS History มาเล่าให้ฟังจ้า
Your legacy begins now.
ย้อนกลับไปครับในปี 2000 EA ได้รับสิทธิ์มาจาก Warner Brothers นะครับให้ทำเกม Harry Potter ที่มาจากภาพยนตร์นี่แหละ Harry Potter and the Philosopher's Stone นะครับหรือว่าภาคศิลาอาถรรพ์ภาคแรกเนี่ยเป็นผลงานแรกที่ออกสู่สายตาชาวโลกนะครับแล้วก็ถูกพัฒนาโดยทั้งหมด 5 ทีมด้วยกันใน 5 แพลตฟอร์มนะครับโดยตัวเกมเนี่ยเป็นแนว Action Adventure ที่เน้น Puzzle ในมุมมองแบบ Third Person นะครับหรือว่ามุมมองบุคคลที่ 3 นี่แหละออกแบบมาสำหรับเด็กอายุ 8-14 ปี ที่เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยนะครับแม้แต่ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยถ้ากลับไปเล่นตอนนั้นโอ้โหยังสนุกอยู่เลยอะตัวเกมก็ได้รับเสียงวิจารณ์ที่แตกต่างออกไปนะครับแต่ว่าทำยอดขายไปสูงถึง 11 ล้านชุดในเวอร์ชันนั้นนะฮะก็คือเวอร์ชัน PlayStation 1 นั่นเองแล้วก็กลายเป็นหนึ่งในเกม PlayStation 1 ที่ขายดีที่สุดตลอดกาลเลย และด้วยความสำเร็จนี้ครับทำให้ EA เดินหน้าออกภาคต่อเลยก็คือ Harry Potter and the Chamber of Secrets นะครับหรือว่าห้องแห่งความลับนั่นเองในปี 2002 เนาะที่โดยรวมแล้วก็ยังคงรูปแบบการเล่นแบบเดิมๆอยู่ ยังคงเป็นแนว Adventure Puzzle ทั่วๆไป เพื่อให้เข้าถึงได้ทุกคนเลยนะครับแล้วก็มี Asset บางส่วนที่หยิบเอามาใช้จากภาคแรกอีกด้วยและในปี 2004 ครับ Harry Potter and the Prisoner of Azkaban นะครับหรือว่านักโทษแห่ง Azkaban นี่แหละเป็นเกมแรกเลยที่ใส่ส่วนผสมของความเป็น RPG เข้ามาในเกมนะครับ โดยสื่ออย่าง GameSpot ได้เอาเกมนี้มาเปรียบเทียบกับเกมอย่าง Chrono Trigger กับ Pokemon นะครับ แต่ตัวเกมก็ยังคงมีความเป็น Puzzle Platforming นะครับเอาไว้อยู่ แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่สามารถเล่นเป็นตัวละครอื่นๆได้นะครับ อย่างรอน เฮอร์ไมโอนี่อีกด้วย Harry Potter and the Prisoner of Azkaban นะครับได้รับคำวิจารณ์ในเชิงบวกมากๆ ซึ่งตัวเกมได้รับคำชมนะครับในเรื่องของความหลากหลายในการเล่น เพราะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เราจะได้เล่นเป็นตัวละครทั้ง 3 ตัวที่เป็นตัวหลักด้วย ไม่ถูกบังคับให้เล่นเป็นแฮร์รี่อย่างเดียวตลอดทั้งเกมนะครับแถมยังถูกชมครับว่านี่เป็นเกมที่ยังคงซื่อตรงต่อจิตวิญญาณของหนังสือนะครับแล้วก็เป็นเกมที่สาวก Harry Potter นั้นควรจะต้องได้เล่นสักครั้งในชีวิตครับ ในปี 2005 ครับ Harry Potter and the Goblet of Fire นะครับหรือว่าถ้วยอัคนีเป็นเกมแรกเลยที่ใช้แนวการพัฒนาใหม่นะครับจากเดิมเนี่ยภาค 1 ถึงภาค 3อ่ะมันจะมีแนวทางแบบเดิมๆมาตลอดใช่ไหมแน่นอนครับว่าผู้เล่นยังคงได้บังคับ 3 ตัวละครหลักอยู่นะครับแล้วว่าตัวเกมเนี่ยจะเน้นไปในทิศทางของแอคชั่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ puzzle เนี่ยน้อยลงไปนะครับและความพิเศษนะครับในภาคนี้ของตัวเกมนี้ก็คือดำเนินเรื่องแบบมีเลเวลมีฉากที่แตกต่างกันออกไปนะครับตาม progress ในเกมนั่นเอง เช่นเดียวกับที่นิยายหรือว่าภาพยนตร์นะครับเป็นครั้งแรกเลยในซีรีส์ที่เราสามารถเล่นคู่กับเพื่อนได้แบบ co-op อีกด้วย ว้าว
<laughs> Yeah, boy.
เช่นเดียวกับภาคก่อนๆนะครับ ภาคนี้ก็ถือว่าได้รับคำวิจารณ์ที่หลากหลาย แล้วก็เป็นวิดีโอเกมที่ออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะครับ มีชั้นเชิงมาก เพราะว่าสามารถเพลิดเพลินไปได้หลากหลายเลเวล หลากหลายฉากของเกมเลยอะ gamer ตัวน้อยก็สามารถสำรวจโลกของ Harry Potter ที่มีกราฟิกสวยงาม แล้วก็สนุกไปกับมันได้ ส่วน gamer ตัวโตแบบผมเนี่ยก็สนุกมากๆไปกับการจัดการเวทมนต์ต่างๆ นู่นนี่นั่น แล้วก็ตัวเกมก็มาในรูปแบบของแอคชั่นไปด้วย โอ้ยิ่งมันใหญ่ ในปี 2007 นะครับ Harry Potter and the Order of Phoenix นะครับ หรือว่าภาคีนกฟีนิกซ์นี่แหละ ได้วางจำหน่ายนะครับ โดยตัวเกมครับ กลับไปใช้แนวทางแบบเดิมๆนะครับของซีรีส์อีกครั้งหนึ่ง คือผู้เล่นเนี่ยจะได้ออกไปสำรวจฮอกวอตส์กันอย่างเต็มที่เลย เป็นครั้งแรกครับ ซึ่ง gameplay หลักๆเนี่ยก็จะเน้นไปเรื่องของการสำรวจฮอกวอตส์เลย เพื่อให้ได้รับแต้ม Discovery Point นะครับที่เราจะสามารถเอาไปใช้อัปเกรดคาถาของเราได้ หรือจะปลดล็อกพวกวิดีโอเบื้องหลังก็ได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะเป็นครั้งแรกอีกทีหนึ่งที่ใช้ motion capture นะครับ อีกทั้งนะครับยังได้ 2 นักแสดงอย่างโรเพิร์ตกรินนะครับรับบทเป็นรอน แล้วก็อีวาน่ารินช์ที่รับบทเป็นลูน่าเข้ามาสตูดิโอเพื่อสแกนหน้าของตัวเองนะให้อย่างละเอียดเพื่อนำไปใช้ในเกมนั่นเอง นอกจากนี้ครับยังมีมินิเกมด้วยนะ มาให้เราเล่นมากมายเลย เช่นการ์ดเกม Exploding Snap แถมยังได้ JK Rowling มาช่วยยืนยันและก็สร้างกฎเกณฑ์ในการเล่นให้อีกด้วย แต่ว่า Order of the Phoenix ครับก็ได้รับคำวิจารณ์ในเชิงลบซะส่วนใหญ่ครับ เพราะตัวเกมเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่ออกแบบเลย ที่ทีมงานไม่สามารถนำเสนอออกมาได้ดีพอครับ ส่งผลให้เกมครับเกิดความยุ่งเหยิง แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าไร้จุดหมายครับ และในการต่อสู้เนี่ยมันก็แบบง่ายไปอ่ะปึ๊บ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 อีกมันดูไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มีความท้าทายอะไรอย่างเงี้ยหนักสุดคือตัวเกมถูกวิจารณ์ว่าเกมเนี้ยมันยังทำไม่เสร็จด้วยซ้ำนะครับ ทุกอย่างอยู่ในแบบขั้นเริ่มเกมหรือเปล่าเริ่มต้นเองอะ่ะก่อนที่จะรู้ตัวอีกทีว่าหมดเวลาแล้วก็เลยแบบ ขายไปก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ในปี 2009 ครับ Harry Potter and the Half-Blood Prince นะครับ หรือว่าเจ้าชายเลือดผสมเนี่ย โดยนี่ถือว่าเป็นผลงานแก้ตัวนะ จาก Order of the Phoenix นะครับ หรือว่าภาคก่อนหน้านี้ ซึ่งคราวนี้ทีมงานเนี่ยก็จะมีเวลาขัดเกลามากขึ้นทำให้ตัวเกมมันดูดีขึ้นใช่ไหม และผู้เล่นเนี่ยจะได้สำรวจฮอกวอตส์กันอย่างเต็มที่ โดยตัวเกมครับจะให้เราดำเนินเรื่องไปแต่ละวันนะครับที่จะมีเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นมาให้เราทำในรูปแบบของมินิเกม เช่น Quidditch นะครับ หรือว่าการทำน้ำยา potion แล้วก็การดวลเวทมนต์ทำให้เราได้เรียนรู้เวทมนต์ใหม่ๆนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถดวลกับเพื่อนได้ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยรองรับ multiplayer ด้วย อย่างไรก็ตามครับ Half Blood Prince นะครับก็ยังคงได้รับคำวิจารณ์แบบผสมผสานน่ะออกไปในทางแบบลบเสียอีกนะส่วนใหญ่อะถึงแม้ว่าตัวเกมจะปรับปรุงมาจากภาคก่อนมากใช่ไหมแต่ยังคงเล่นแบบเล่นสนุกนะ ถ้าเป็นแฟน Harry Potter แต่มันสนุกไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่อะสิ เพราะว่าสำหรับตัวเกมเนี่ยมันสั้นมากๆครับ เนื้อหาเกมมันก็แบบโอ้ยค่อนข้างน้อย แถมเกมเนี่ยยังไม่ได้มอบประสบการณ์หรือความตื่นเต้นของการเป็นพ่อมดให้ gamer แบบเราๆอีกด้วย และในปี 2010 ครับ Harry Potter and the Deathly Hallows Part 1 ครับ ได้ออกวางจำหน่ายก่อนที่จะมี Part 2 ออกมาตามๆกันครับในปี 2011 ซึ่งยังคงใช้ทีมงานนะจากภาค Order of the Phoenix เช่นเดิมนะครับ แต่รูปแบบการเล่นแล้วก็แนวทางการพัฒนานะมันดูแตกต่างกันออกไป ไม่เหมือนกับเกม Harry Potter ภาคใด ๆ เลยอะ Harry Potter and the Deathly Hallows นะครับกลายเป็นเกม Action Third Person Shooter นะครับ โดยตัวละครหลักอย่าง Harry สามารถเก็บสะสมค่าประสบการณ์เพื่อนำไปอัปเกรด เวทมนต์ให้มีประสิทธิภาพสูงมากขึ้นได้อะและเกมนี้ครับเราจะไม่ได้ออกสำรวจฮอกวอตส์แล้วนะครับ แต่เราต้องเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ เช่นเดียวกับในที่เราดูภาพยนตร์นี่แหละ แล้วก็ต่อสู้กับเหล่าวายร้ายผู้เสพความตาย ในรูปแบบของ Third Person Shooter Cover and Shoot นะครับ ราวกับเล่นเกมอย่างแบบ Gears of War เลยเลยอะ The Deathly Hallows นะครับทั้งสองภาคนั้นได้รับคำวิจารณ์ในแง่ลบแทบทุกสำนักเลยครับ ถึงแม้ว่าไอเดียของการนำ Harry Potter เนี่ยมาทำเป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ 3 มันอาจจะออกมาแบบสนุกได้ แต่องค์ประกอบโดยรวมสิครับ กลับทำให้เกมนี้ออกมาไม่ดีเลยครับ ผลที่ออกมากลับกลายเป็นว่าเกมพยายามที่จะออกมาเป็นแนวแอคชั่นแต่กลับล้มเหลวเอาซะไม่เป็นท่าเลยครับ อย่างไรก็ตามครับเหล่า gamer เนี่ยอย่างมักเกิลแบบเราๆก็คงตั้งความหวังเล็กๆ เอาไว้ คิดว่าสักวันมันจะเป็นไปได้ไหมอะที่เกม Harry Potter สเกลมันจะใหญ่ใหญ่ เกมที่ทำให้ผู้เล่นอย่างเราได้สัมผัสถึงประสบการณ์ถึงโลกแห่งเวทมนต์ได้จริง ๆ เกมที่ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนี้ได้ และในปี 2018 ครับ จุดเริ่มต้นของ Hogwarts Legacy อยู่ตรงนี้ฮะ ได้มีข้อมูลเปิดเผยมาครับ เป็นข้อมูลหลุดมาจากโลกอินเทอร์เน็ตครับ เกี่ยวกับเกม Harry Potter ที่ถูกสร้างขึ้นโดย Unreal Engine ครับ แต่ว่านี่เป็นแค่ข่าวลือนะ ที่ว่ามันถูกยกเลิกไปแล้ว โดยว่ามันออกมาเป็นแค่รูปแบบตัวอย่างวิดีโอสั้นๆ แค่ 2 นาทีอะไรอย่างเงี้ย บางก็ว่าเป็นเพียงแค่คอนเซปต์ที่ทีมงานเอามาเสนอฝ่ายผู้บริหาร แต่กลับถูกปฏิเสธไป แต่เมื่อคลิปนี้ครับ หลุดออกมาจริงๆ มันทำให้แฟนๆ Harry Potter ทั่วโลกรวมถึงผมด้วยเนี่ยกลับคลั่งไคล้ฮะ เพราะว่ามันดูดีมากๆ แล้วเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะให้มันออกมาจริงๆครับ นั่นทำให้ Warner Brothers ขุดเอาสิ่งนี้กลับมาพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่งฮะ และเดือนกันยายนครับปี 2020 ฝันของมักเกิลเราก็เป็นจริง Hogwarts Legacy ครับประกาศเปิดตัวเรียบร้อย พร้อมวางจำหน่ายในปี 2021 ครับโอ้ยตอนนั้นนั่งรอ แต่ว่ามันถูกเลื่อนไปทั้ง 2 ครั้งเนี่ย ครั้งนั้นก็เป็นปี 2022 ใช่ไหมปีที่แล้ว แล้วก็ล่าสุดครับ ตอนนี้ออกวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วฮะ Hogwarts Legacy ครับได้รับรางวัล Most Anticipated Game นะครับ หรือว่าเกมที่คนคาดหวังมากที่สุดแห่งปี 2022 ครับบอกได้เลยว่ามันเป็นผลงานที่หลายคนแม้กระทั่งตัวผมเองอะตั้งหน้าตั้งตารอมากๆนะครับ แล้วก็สำหรับคุณล่ะ มีความเห็นยังไงบ้าง ได้ลองเล่นเกมนี้หรือยัง มันนะเว้ย ถ้าลองเล่นแล้ว คอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยสิ และสุดท้ายนี้ครับ เรามาพูดถึง 5 เกร็ดเล็กน้อยเกี่ยวกับเกม Harry Potter กันดีกว่าครับหนึ่งเลย Harry Potter เป็นภาพยนตร์นิยายเรื่องแรกเลยที่ LEGO ได้รับสิทธิ์ให้มาทำเกมนะครับ และนั่นก็คือเกม LEGO Creator Harry Potter แถมยังเป็นเกม Harry Potter เกมแรกของโลกอีกด้วยนะครับ 2 ครับ เกม Harry Potter ที่ขายดีที่สุดก็คือเกม Harry Potter and the Philosopher's Stone นะครับ หรือว่าศิลาอาถรรพ์นี่แหละภาคแรกสุดเลย ที่ทำยอดขายไปถึง 11.91 ล้านชุดครับผม โอ้โห ส่วนเกมที่ทำยอดขายได้ต่ำที่สุดเลยก็คือ Harry Potter and the Deathly Hallows Part 2 นะครับ หรือว่าภาคสุดท้ายเลย ด้วยยอดขายแค่ 1.31 ล้านชุดเองอะ3 ครับ เกม Harry Potter and the Deathly Hallows Part 2 นะครับ วางจำหน่ายวันที่ 11 กรกฎาคมปี 2011 นะครับ แต่ว่าภาพยนตร์ครับ กลับถูกฉายในที่อังกฤษแล้วก็อเมริกาในวันที่ 15 กรกฎาคมปี 2011 นะครับ ในไทยนี่ก็คือวันที่ 14 นั่นแหละ 4 ครับ Harry Potter and the Chamber of Secrets หรือว่าห้องแห่งความลับเนี่ย เป็นเกม Harry Potter Movie Tie-In Games ที่มีคะแนนรีวิวสูงที่สุด และได้รับความนิยมมากที่สุดด้วยครับ 5 นะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นเกม Harry Potter แต่นักแสดงอย่าง Daniel Radcliffe นะครับ ผู้ที่รับบทเป็น Harry Potter นั้น ไม่เคยพากย์เสียงตัวละคร Harry Potter ในเกมสักภาคเลย และนี่คือ TGS History นะครับผมวันนี้เอามาเล่าประวัติของเกม Harry Potter ให้ฟังกัน เชื่อว่าเหล่ามักเกิลหรือว่าแฟนๆ ของ Harry Potter เยอะแยะแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมและนี่คือการต้อนรับเกมที่เรารอคอยมานานด้วยอย่าง Hogwarts Legacy มีใครได้เล่นยังอุ้ยสนุกเนาะถ้าใครได้เล่นแล้วลองคอมเมนต์มาใต้คลิปให้ผมหน่อยสินะฮะส่วนใครอยากได้ประวัติเกมไหนค่ายเกมดังๆหรือตัวละครไหนบอกมาได้เลยคอมเมนต์ใต้คลิปเรานะครับเดี๋ยวรอบหน้าเอามาเล่าให้ฟังแต่อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ Subscribe Thailand Game Show ไว้ด้วย บ๊ายบาย